สบายดีสบายดีเด้อน้องมาพ่อกันกับซ่องแม่บุญมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาพ่อกันตอนนี้ก็ยังอยู่ทางเฮือนน้องวัดศรเข่าไปเบิ่งทางเฮือนน้องมวยเนาะอ่าก่อนสิเข่าไปก็สิเลาะรอบๆเบิ่งเดินเฮือนเดินซ่านก่อนนี่พี่เปิดปลูกหัวสิงเค่าสิงไข้อันนี้ปลูกหัวสิงไข่เนี้ยังนะ ยังก oh, ันนะเล่นยังกันนะโอ้สบายดีดีกว่าอไปก็บอกทโเอาอย่างไงพี่อืมแต่กูมับวบลายดีนี่โอ้ตัพี่พี่ันปวมับวบอืมอืมโอทังเฮืนสาบุนก็ได้ อันน่ะทาเพื่อนน้องงวยก็ขออนุญาตเด้อพี่น้องเลยขอโทษขออภัยเนาะว่าผิดว่าถือโอ้ยทำพุ่นก็ได้โอ้ยเต้เอออะไรทางน้องนี่ให้พี่ก็ใส่บานประตูโอ้ยพ่ที่คนแล้ว่อะไรเออพี่ทางลูกสาวนี่สบายดีเออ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 จังสั้นล่ะ โ <_ EN _> <_ EN _> อ้ยคือบวกระเข้าเถอะด้ามส่วนนะมันพดลงลุ่มผมมันก็นเลยบวกระเขาอีละ<_ <EN> _>ตอกขึ้นไงนตอกขึ้นกาเลมือจะของจับอยู่<_ <EN> _>เห็นบวก<_ EN _><_ EN _>่ะอข้อจดิงงามๆเ <_ EN _> อออันนี้สร้างเฟอนมาใส่ห้สุดนั่น,น<_ <EN> _>ไม่พี่เด้พี่พีพีพีพ ừh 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 ส่วนสั่นโพดจะต้องเอาอันนี้ฉันก็เอาผ้ามาถานี่ก็ได้มันสิส่วนเนียส่วนทมเลยอืมๆๆเออั่นละโอ้ยฉันเอามายามฝนเนาะเอ ว่าต้นหนกพริกได้เห็นว่านี่นี่ต้นหนกพริกได้ยังนี่เก็บได้ฮะต้นหมักปางนี่กลนไปปลูกทั้งมันกว้างเด้อหัอะไรเด้อปลูกเด้อต้นอืมเราดึงมันหิ้งัะน่ะมันมีหากอยู่ในหันนี่นี่ไหมส่วนอวบนี่เคลียมาใส่นี่เออเออท่านแหละเออสชินใส่ บอลเนี่มันสูงท่านบอลหักนี่บอน,น้ำมาบอกเด้สิบอกให้อย่าเชื่อขึ้นสูง้วเห๊ะเป๊ะเอ้ะบ้านเรฝนตัวมันกี่คืนรวานนวนาหยามฝนเขาต้องเห็นในนี่อบอลมันสูงใส่ ผูกโอ้บานประตูคนเดินนังมวยผูกที่ผืนซำเล็ดเนาะบัดร่องว่างเดีอยเจ้าจังเอาไม้มาทางนี้ทางนี้เฮ้ากระปูปูหัวสิงโคสิงไคเฮามาผูกัวสิงไคเฮาวะเลยมาในแม่เสียมส่วน มังมูลบวบเป็นหมากะดึงหงออรกบวบยังก็งงปลูกหลายแค่ปลูกเครื่องหนึ่งกระซัมสิกินปลูกเครื่องหนึ่งกระซัมสิกินนี่มังบวบคมันบวมันบวมีหมากหรอกมันจิตใจดึงหงออรกหาเนือ้อไม่มาปลูกใส่ โอทางสร้างเพิ่นนะแต่เพิ่นทีพืชแล้วล่วนะเนาะจนสะสมปุ๊บเล่ละเนี่ยเนี่ยเปแล้ว,ลว,ลวาาหัวชิ้นไข่ปลูกสุดอนาแบบอะไรเป็นไรเอาไม้เข่าเมียนเด้อไข่ดอกมันนี่มันบเปดตมาหนีิปลูกกวกดอกไม้แถวนี่สิพอเกิดดอกแล้วโอ้ยเมตต้นคูนเจ้าเกิดติดได้นนะ่ะมา ต้นคูนติดใช่อย่าข้อท้องมันนเ่ยข้อท้องมันตอนนี้เดีย๋ยวมันสีถืองามันสีลิใส่ต้นน้ำหนีตายเนาะยามันดอกเด็ดเทียวนี่เอาเมืงม่วงมาปลูกไปเลยประตูหัวสิงคโปร์สิงคโป์สิงไข่ปลูกเอามาได้หัวยิงไข่นี่ เราจะเอามะม่วงมาปลูกนี้ไปเลยก้อนนี้โอเคเออมันคุดคลุมบัวบัวมันบลุดได้เออบลุดก็ได้นะฝนนะเขาเสียบใส่เสียบใส่น้นก็ติดขึ้นเองพวกเอพักบัวพักกาดเขาหน้าฝนนี่เขาหน้ามันอยากไหลก็ให้มันไหลรถเด้อแบบนี้คันเขาสวยออกเลยใบตายมันนี่จะไปถิ่มค่านานไหมเก็บออก เดี๋ยวเห็ดบ่อหัวถิงไข่เอาส่วนไส่หัวถึงไข่นี่ตัวนี้ส่วนทมด้วยนีะเห็ดบ่อเป็ส่วนเอาหม่องมันชูงเลยเสียมเสียมโตมันเข่าด้ส่ะเสียมส่วนก็คือบ่เข่าแท้ของเบิ้งเนี่เบิ้งไปค่ะมันบ่มีหมาเลยจังดึงมันออกโลดก็ได้หมั่หญ่เลยไง อืมจะดึงออกยังเครือมะกโดมนี่ค่อยแหนมอยู่เลยนี่เดี๋ยวมะกโดมเด้นี่มะกโดมมักขมๆหน่วยจําปอมือมันขมอืมๆๆเอาปลูกใหม่บ่บ่ย่าแล้วนี่ เออเจอเหมือนั <If S 2> <su> ่งเลยเนาะจังไดกะว่านี่เดี๋ยวคนส่วนทรายส่วนเหยี่วไว้ตัวนั่นกะคันมีเล่าของมาใส่กันไว้เดี๋ยวส่วนไว้เอาไว้เดนอหาถมไว้ที่บ่อเหมือนอยังเนาะพีนั่งเลยเนาะ เดีย๋ยวยามดำให้ดำหน้านี่ก็ย่านบอดี้มาจะดำให้ดำหน้าดำาำมาแดงไปบุญอ้าวดำหน้ากะเดือนแปดไปดแล้วมันยังบ่มีก้าสิไปสิไปดำเฉยไปบุญสิผ่านอยู่บ่อืเบิงบ่งเบิ่งเอ้าผ่านอยู่บ่เห็นบ่ชองมหมาหุงเขาขายในมันขับบ่มีมา่อวานใช่ชองในหมาหุง เสียมะฮุ่งตำกินหรือเสียมะฮุ่งกินซุกซองเขาเจ้ามีขายเมื่อวานแล้วต้นยัังอนนี้ต้นยังเป็นเงี้มมต้นไหนมะกอกแล้วหรอเด้อมะกอกนี่ะมันมานขี่แบ่ขี่งัวได้ห่างออกลูกโรแมนอืม นี่มาทมโกมคกมะเขือเนี่มาเห็นบ่า,บานี่มันบวมหน้ามันเริ่มใบเหลืองเลยเมย์เมย์ย่านเตะมะเขือบอรจับและหน่ะเห็นบ่าพิษไวน้นอนแลท้ทมขึ้นมาเลยนั่งอยู่จีชื่อตื่นเศร้ามากเลยเหตดรอดเราต้องทมเห่ามันเห็บนบ่มันบวมเลยมันมันมันใบมันเหลืองงม อนักแล้วหมองโมหนามนะใบมันนี่มาหาปิดออกแล้วกับช้วนใสกับคักยันแต่มันบวมหนามตายก่อนแล้วน่ะหยบลงแล้วกับนี่ถ้าใสถือเสียมนี่นงนี่แหละที่มันหยบในบ่แม่นหยบยังดอกเขาเขาอันกระจายหักนี่หนึ่งแหละมันมันสีเทองโบ่มห้จิ้มหักมันยังบ่อยู่ นี ile, ่เรต้นม네ักพริกตัวนี้ติดโอ๊ยรถเพิ่นมาส่งเผ่าขึ้นนางมวยพี่น้องเอ้ยเก็บเอาขยะขยะอีจุอยู่นี่ปาปู่อยู่นี่บ่แลอือ บอนี่ยมันสูงหรือส่วนใส่บอนมันลุบบอดนี้มันลุบเหรคะีดินบอมันสูงส่วนใส่หาเสียบที่นี่น่จอย่างไเนาะโอ้ยสะออนต่เฮือนเดี่ยโฟมโต๊ะใส่เนาะตั้งซางคนเห็ดเฮื็นมังมวย เทพืนแล้วแล้วเนาะเขาไม่ได้เข่าไปค่ะอยู่ทั้งนี้ถือว่าไวเด้เร็วเทพืนสำเร็จเซจสิ้นน้องเว้ยทางเพื่อนันน้องมวยก็ได้สร้างกกำลังใส่บานประตูอยู่โอ้โหเด้งชึ้งครึ่งค้าบานยังลายเฮ็ดออกโอ้ไลยทั้งฝ้าเฮ็ดออกว่ะ อ่ะครับครักครัคัลองฝ้าดำพื้เลยลองเลยเนาะดัอนร่อนร่อนเนี่ยผ e like. ้าออกเห็ดเรียกได้หนึงรับตาปึ้งๆเลยอืออันนี้พออยู่เมื่อดำหน้าช่วยไนะอได้นะจิ๋วเอามาขอตา เมื่อดับหน้าช่วยคอยคอยเบิ้งแล้วบวชไว้บวรอดคนที่ลมค่ะให้หนาอีขันพาไปหาหมอลูกกะลูกกากับลูกอยู่ในหน้นาได้เป็นลูก,ลกลท,ทึงเทียงไ,ไ,ได้ไว้บวชไว้คอยเบิ้งคือว่าอยู่คั่วพักให้มันรอดก่อนจึงอยากไปดำนาค<ว>อยพาเห็ดบนมือแหละลงบบจักทางมาไหายย้ยวนได้บวชหายไงก็ <laughs> เดือยนเจ็ดเลี้ยนแปดกูแล้วยังบระเทศได้มีก้ามีโมงอยู่เดี๋ยววิ่นกึบูดำตอนหนานถ่ายยังบุยังยังบุกห้องอ้าวเอายังไปดำใส่กาบ่มีเอาก็ต้องหาก้าก่อนแล้วังไปดำนาเนาะคนหลายบูดำนาเออเอาเพื่อนในบุญกะซ้ำเห็ดน่ะแล้วอ๋อซ้ำนะอือที่นี่พายบนบ่มีไฟเด้ยแจ้างคนกะบ่มีคนมาในบุญก็ได้ มแม่เจ้าพัวของเจ้าให้ได้ฮะจังคิดอยากไปเห็ดหนาซอยเมเอาตัวเองให้รอดก่อนจังซอยผู้อื่นพนวีให้เบิ่งอคองตัวเองให้มันได้คุดไว้เคียย์ออกขยะแลยคุดคุดคุ้มหม่องนะคุดไว้ปลูกบอนในมันอันโกนโกนแห้งเลยส่วนกดินบนมันใส่ จะเข้าไปหาเห็ดเจ้าว่ามีเห็ดเพาะมาจากมีเลยเจ้าต้องสลัดยางหาได้นี่แบบซี่เห็ดเพาะมักออกไฟใหม่แบบนี้ตอนเศร้ามาเด็ดกว่าท่านออกเข้าไปเบื้องลดมีในเห็ดเพาะนี่แแมม่สันนแหล่เจ้าอยู่ใกล้ป่าใกล้เจ้ายางไปเลาะเบื้องขนาดน่ะแถวสวนมั่นแล้วนะเจ้าชีวิยานลงยังี้ยเหมือนเห็ดเลาะเค็มมีแต่คน ย่างไปโล่โละเฉดเนี่ยมันเศ้า,า,าเฮ็ดปวกซุบลุบยู้เจ้าก็ได้เด้อยดิค่ะคอยปวดถ้าได้หาเห็ดนี่ย่างไปเบื้งสางคนก้อนอาเมสิจบคลิปเลยสบายดีเด้อเมื่อยก็พักพรอนเฮ็ดของผู้เจ้าโอ้มีไผ่บังคับบงังค่าจังได้ฮะกับจังสิพ่อ,อกันในคลิปหน้าพี่น้องเลยเนาะคลิปนี้สีพ่อโตเจ้าเพียงตอนนี้สีก้อนขึ้นฟ้าขึ้นฝนมาอีกแล้วทั้งห้าก็ได้ สีเม่อท่านบ่บุอย่างไรเงียนะโอ้โโอ้โอ้โอคนอโทยูทีวเนาะจังได้กขอบุญกับคุณบสุขุสุขว้พิิการในดวงอิดและพระหานโทรสนาเนาะขอบุญกับคุณในร่างดีดีมแหงเจ็บอยู่ได้ต้องไขยามีด้วยเนาะสำนักคิดนี่ไปแล้วสบายดี